สวัสดีค่ะ
ก็สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง iSurf at 41 อีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ วันนี้เราจะมาทำอะไรครับน้องขวัญ
จะมาทำอะไรก็ไม่รู้ค่ะจะมาถ่ายคลิปกับพ่อเฉย
<laughs> โอเคนะครับ หลังจากที่เล่นไปสักพักหนึ่งนะครับ ผมคิดว่าเฮ้ยน่าจะควรทำคลิปวิดีโอในการถอดทรัค หน้าเมริกิของ YOW นะครับ ฟูคัสนะครับ มา ทำความสะอาดแล้วก็อัดจารบีใหม่นะครับ เพราะตอนนี้ หลังจากที่ unbox ไปแล้วนะครับ ผมก็ทำการถอดนะครับ แล้วก็อัดจารบีเล่นไปได้สักพัก ผมคิดว่าเฮ้ยควรจะทำความสะอาดอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาดูว่าการทำความสะอาดของทรัค เมริกิ S5 หรือ S5 ตัวนี้ มันจะยากจะง่ายยังไงนะครับ เรามาดูกัน โอเคนะครับ
อันดับแรกต้องทำยังไงก่อนคะ อันดับแรกต้องทำยังไงก่อน
รู้สึกว่าตัวนี้จะง่ายมากนะครับในการถอด รู้สึกว่าใช้ แป๊บนึงนะครับ
หันมาประมาณ
ใช้เขาบอกว่าใช้ Skate Tool ตัวเดียวก็เอาอยู่ นะครับผม
เป็นรอยไม้เลยอันอื่นก็มีนะเพราะว่าพ่อเล่นแรงมากเลย
จริงๆแล้วไม่ได้ยากอะไรเลยนะครับ ง่ายมากในการถอดนะครับผม
ใช่ว่าต้องเอียงมันต้องตรงๆเขาไม่ได้เห็น
เห็นไหมครับ
อุ้ยถอดได้ง่ายๆขนาดนี้เลยเหรอโอ้ my god ให้เห็นครึ่งตัวไหม
ใช่ นะครับไปชุด ตรงนี้เดี๋ยวเขาแยกแป๊บนึง
เห็นไหมคะค่อยเห็นประมาณนี้สิเว้ย
นี่เห็นไหมครับตัวนี้
พ่อ
ลูกปืน
มีน้ำมันด้วยเหรอ
ก็ใช่ไงสารหล่อลื่นนะครับแหวนรอง
ถ้าไม่มีสารหล่อลื่นนะ ก็
โอเคก็ไม่มีอะไรซับซ้อนเลยนะครับผมใช้ Skate Tool ตัวเดียว จบนะครับ เรามาดู
เอาออกมาวางไว้ตรงนี้จะได้ง่าย
ลมจะพัดหรือเปล่าเห็นไหมครับสปริง นะครับ
มันมีสปริงด้วยเหรอ
ใช่ นี่แหละตัวที่ทำให้มัน สปริงตัวนี้ ดีดกลับ นะครับผม โอเคแล้วก็มี แหวนอีกชุดหนึ่งแล้วก็ลูกปืนกับแหวนอีกชุดหนึ่งนะครับรองข้างล่างเห็นไหมครับ
ลูกปืนเหรอ
ใช่นี่ไงลูกปืนเล็กๆนะ
ถังขยะอยู่นี่ถังขยะอยู่นี่มีใต้เท้าเนี่ย
นะครับ ดูผมจะเปรียบเทียบให้ดูนะครับอันนี้ ลูกปืนข้างล่างชุดข้างล่างกับข้างบน
อยากเห็นหน้าสวยๆ
รู้สึกว่าข้างล่างจะ ใหญ่กว่านิดนึงนะครับใหญ่กว่าข้างบนนะครับอันนี้ข้างล่างอันนี้ข้างบนนะ
เหมือนลูกกระสุนปืนเลย
ใช่นะครับ ต่างกันนิดนึงนะครับเทียบให้ดูนะครับ โอเคชุด เล็กจะอยู่ข้างบนนะครับชุดใหญ่จะอยู่ข้างล่างโอเคนะครับเราแยกไว้เดี๋ยวลงนะครับ ผมว่าเป็นอะไรที่ไม่ค่อยได้ ซับซ้อนมากเท่าไหร่นะครับ ผมว่าไอ้ตัว CX กับ SM หรือว่า S7 น่าจะ ซับซ้อนมากกว่านะครับเดี๋ยวผมทำความสะอาดเบ้าของมันก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่ามีเสียงดังหรือว่าเล่นไปนานๆนะครับ
มีเสียงออดแอดออดแอดนะคะ
เราควรจะทำการ ถอดออกมาแล้วก็เติมนะครับ
เจลบีขาวปะ
สารหล่อลื่นจระบีขาวนะครับตรงนี้เห็นไหม
เจลบีขาวนะคะ ถ้าสมมติว่าไปซื้อแล้วไม่มีก็สามารถสั่งได้ทั้ง Lazada แล้วก็ Shopee นะคะ
โอเคนะครับผม อย่างที่น้องขวัญ ว่ามาเลยนะครับ สามารถ สั่งได้ทาง Lazada ก็ได้
Shopee ก็ได้
Shopee ก็ได้นะครับผมโอเคนะครับ ง่ายมากเลยใช่ไหมครับน้องขวัญในการทำความสะอาด
ใช่ ค่ะ
ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับทำความสะอาดแล้วก็อัดจาระบี ทุกครั้งนะครับ หลังจากที่ซื้อมาใหม่ๆเหมือนเดิมเหมือนกันนะครับ ทุกครั้ง ซื้อมาปุ๊บเช็คล้อแล้วก็อัดจาระบีครับถอดทรัคออกมาเลยครับอัดจาระบี เพราะว่า ผม การันตีได้เลยว่า ทุกตัวนะครับ
นิ่มมากเลยนะเนี่ย
จากประสบการณ์ที่ผ่านมานะครับ ก็คือ แห้งมากนะครับแห้งมากนะครับไม่ควรเสี่ยง เอาไปเล่นเลยนะครับควรจะทำการถอดออกมาแล้วก็ อัดจาระบีหรือสารหล่อลื่นก่อนนะครับเพื่อป้องกัน
ทำไมเขาต้องทำความสะอาดด้วยเหรอ
อะไรครับเพื่อป้องกัน ทรัค เสียนะครับพวกลูกปืนพวกอะไรแตกได้นะครับเพราะว่าเหล็กกับเหล็กสีกันนะครับเสียดสีนะครับทำให้เกิดความร้อนนะครับ ทำให้ ลูกปืนแตกหรือว่า ชิ้นส่วนภายในมัน
ถ้าทำไมเขาถึงเรียกว่าลูกปืนล่ะเขา
นี่ไงลูกมันกลมๆเหมือนลูกปืนเห็นไหม
อ๋อ
จับดูได้อะจับดูได้นะครับ เห็นไหม
อุ้ยลื่นๆอ่ะ
นั่นแหละลูกทำให้มันหมุนก็เพราะอะไรเห็นไหมทำให้หมุน
เอออันนี้มันติด
โอเค
อันนี้ทิชชู่เอาออกมาให้นะ เผื่อพ่อจะได้ไม่ต้อง
ไม่มีอะไรซับซ้อนมากนะครับผมง่ายมากเลยนะครับถอดครั้งสองครั้งผมว่าก็ เป็นละชินแล้วนะครับก็ถือโอกาสผมก็เนี่ย มีโอกาสได้เรียนช่างมาสมัย10 กว่าปีที่แล้วก็เพิ่งได้ใช้ พื้นฐานนะครับผม
พ่อจ๋านี่ถังขยะอยู่นี่พ่อ
<laughs> มือเปื้อนนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับโอเคเมื่อทำความสะอาดเสร็จแล้ว
ถังขยะ
ก็ประกอบคืนนะครับ ก่อนประกอบคือเราก็ทำแบบ
ต้องหยอดสารหล่อลื่นก่อนนะคะ
ก็ ใช่หยดสารหล่อลื่นก่อน หรือว่า
ขอจับลูกปืนดีไหม
จาระบีก่อนก็ได้นะครับ
อยากเล่าชอบมันลื่นๆนะ
เริ่มต้นที่ชุด ข้างในก่อนนะครับข้างล่างนี้จะใหญ่กว่านะครับตัวนี้
ว้าว
ก็เทหน้าตา
คือถ้าใครเนี่ยไปจับมันจะมีความลื่นมากเลยนะคะเพราะว่ามันมีพวกสารหล่อลื่นนะเราใส่เข้าไป
เนี่ย โอเคใส่เซตแรกเข้าไปก่อนนะครับข้างหลังปึ๊บ
นี่ สอง
เห็นไหมครับจะมีความแตกต่างกันนะครับอันนี้จะอยู่ข้างล่างอันนี้ข้างบนเห็นไหมครับ
คือมันลื่นจนแบบ
ใส่ให้ถูกด้วยนะครับฝึกกับ
ถ้าเราไม่หยอดสารหล่อลื่นมันจะเป็นยังไงคะ ถ้าเราไม่หยอดสารหล่อลื่นเนี่ยมันจะเป็นยังไงคะ
อ๋อถ้าเกิดเป็นสารเล่นปุ๊บมันก็ จะทำให้เวลาเล่นแล้วดูไหมครับเวลาเล่นแล้วมันก็เป็นไง
ล้ม เกิดอุบัติเหตุได้นะบางทีไถอาจจะไม่ไปก็ได้นะ เอ้ย
เอ้ยใช่นี่ไงครับพูดใส่ผิด <laughs> นี่ตัวนี้นี่ อันนี้แหวนเท่ากันไหมครับ ไม่เท่าครับแหวนก็ไม่เท่านะครับ แหวน ชุดบนกับชุดล่างก็ไม่เท่ากันนะครับระวังใส่ผิดนะครับพูดง่ายคือถ้าถอดมาก็ พยายามแยกไว้ต่างหากนะครับโอเค ใส่แหวน
ใครที่เป็นมือใหม่นะคะ
ในลำแรกลงไปนะครับแล้วก็ใส่ ลูกปืนแล้วก็ใส่ แหวนประกบชุดแรก
สำหรับใครนะคะที่เป็นมือใหม่ ไม่รู้ว่าทำแบบนี้ยังไงนะคะก็อย่าลืมมาดูคลิปพ่อนะพ่อคือพ่อแบบเป็นช่างที่แบบทำได้ดีมากนะคะ
โอเคทีนี้ ตามด้วย
วงเล็กวงแหวน วงแหวนเล็กๆไม่ใส่สปริงเหรอ
โอเค สปริงมันจะมี สปริงนะครับเนี่ยสปริง
สปริงนะคะ
มันจะมีตัว ร่องของมันอยู่นะสล็อตของมันอยู่ข้างในนะครับก็ใส่ไปเลย
พ่อจ๋าสล็อตที่เป็นสัตว์ไม่ใช่เหรอ
<laughs> ใช่สล็อต ก่อนปุ๊บนะครับเราจะยก ชุดลูกปืนชุดแรกก่อนนะครับค่อยเอาในลงไปครับ
ทุกคนคะคือคลิปนี้พ่อใส่หงอกอีกแล้วคือแบบจะปิดบังผมงอกนะคะเอ้ยไม่ใช่พ่อยังไม่ได้เซ็ตผมเลยนะคะ คือเพิ่งตื่นนอนเลยนะ แม่ก็นอนอืดอยู่นะคะ เหมือนโอ่งเหมือนอึ่งอ่างเลยนะ
ปุ๊บ โอเคนะครับลงล็อกไปแล้วนะครับ ใช่ไหมคือก่อนจะลงสปริงลงเราต้อง ยก ลูกปืนกับ
สวัสดีค่ะ
ลูกปืนกับ
นาโนนะคะ
แหวนรองขึ้นมาก่อนนะครับค่อย ใส่ แหวนใส่สปริงนี้ลงไปนะครับ
สปริงไม่ใช่แหวน
ได้แล้ว นะครับผม
วันนี้มีเพื่อนมาใหม่นะคะเดี๋ยวหนูจะพาเพื่อนคนนั้นมาใหม่
โอเค นี่แล้วก็
เป็นเพื่อนใหม่นะ
นี่ประกอบลงไปเลยนะครับ เป็นจุดลงล็อกเข้ามาแล้ว ตามด้วย นี่
นี่มีเพื่อนมาใหม่นะ
แหวนรองนะครับโอเคใส่นิดนึงนะครับ
อะไร หนูมีเพื่อนมาใหม่นะคะ
ชื่อ
ชื่อว่า
แล้วก็ตามด้วยลูกปืนนะครับชุบ
นินนี่นะคะ นี่มีผมหน้ามาด้วยน่ารักไหม
เหยาะใส่จระบีฝั่งเดียวก็ได้ครับเพราะเวลาเล่นเราก็จะ กระจายไปทั่วอยู่แล้วนะครับผม ผมว่า
นินนี่หรือนินนี่ตั้งชื่อว่าอะไรเนาะ
ไอ้ตัว ทรัคของ ยาวนี่ผมว่า ประกอบง่ายครับเพียงใช้ Skate Tool ตัวเดียวเลยจบนะครับผมจบในขั้นตอนเดียวเลยนะครับผม
พ่อค่ะอันตุ๊กตาตัวนี้ควรชื่อว่าเนนนี่ไหม
ตามด้วย
นินนี่ พ่อตุ๊กตาตัวนี้ควรชื่อว่านินนี่ไหม ผมน้องเป็นทรงลอนนะ
น็อต นะครับ
จะเป็นลอนแบบยุ่งๆพันๆกันนะ ก็น่ารักนะ น่ารักปะ ชุดชอบชุดน้องสีม่วงนะคือทุกคน
พยายามแบบ
จะแบบสงสัย
เช็คดูครับว่าถ้ามันพยายาม ตัวข้างบนนะครับอย่าให้มัน ขยับเขยื้อนได้นะครับผม ขันพองตึงๆมือก็พอนะครับตัวนี้เห็นไหมครับ ได้ละโอเคนะครับไม่แน่นจนเกินไปนะครับแล้วก็ไม่หลวมจนเกินไปนะครับเนี่ยโอเคละ
นี่
นะครับ
นินนี่เหรอ
พร้อมที่จะเล่นแล้วนะครับง่ายมากนะครับในการประกอบนะครับดังนั้น
นี่ สวัสดีจ้าฉันชื่อว่านินนี่นะ
ทุกครั้งนะครับก่อนซื้อ ก่อนเล่นนะครับเช็คทุกครั้งนะครับว่ามีเสียงมีอะไรไหมนะครับ
ชื่ออะไรกันเนี่ย
ถ้าเกิดว่ามีเสียงเราสามารถ แน่นอนว่ามันต้องมีอะไรผิดปกติแน่นอนครับสารหล่อลื่น อาจจะแห้งไปนะครับ จะทำให้เกิดเสียงดังนั้นเราก็นะครับเอา ทรัคหน้าถอดทรัคหน้ามานะครับอัดจารบีใหม่นะครับขั้นตอนการทำก็ไม่ได้ยุ่งยากซับซ้อนครับง่ายมากนะครับใช้แค่ Skate Tool ตัวเดียว นะครับผม
โอ้ย โอเค
หัดทำแค่ครั้งสองครั้งก็ น่าจะคล่องน่าจะ เป็นแล้วนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับใครนะครับที่ มันยังไม่มั่นใจว่าจะถอดยังไงประกอบยังไงก็ดูคลิปนะครับ ซ้ำไปซ้ำมานะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบ การ รีวิวแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม เดี๋ยวถ้ามีอะไร
ยังไม่อยากจบเลย
คืบหน้านะครับหรือว่ามีอะไรที่ สิ่งใหม่ๆนะครับเดี๋ยวค่อยมาเล่าให้ฟัง กับน้องคอนอีกเนาะ โอเคถ้างั้นเราทำไงดีครับ
ไปเล่นสเก็ตกันนะคะ
เดี๋ยว ทีนี้เราอัดจระบีเราอันนี้เสร็จแล้วเราก็ไปเล่น
ไปลองเล่นนะคะ
ลองเล่นดูนะครับผม
ไปกันเลย
โอเคนะครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายดีครับ
สวัสดีบ๊ายบาย